กอนแอน
เกส
แฟมิ
แฟมิลี่
กดไลค์ กด subscribe ให้ด้วยนะครับ
Two three
ดูหาคุณวางอันไกล
ถูกความว่างวางอันไกลโพ้น
สวัสดีครับวันนี้
อยู่กับช่องกอนแอนเกตแฟมิลี่นะครับ
กอนแอน
ว้าววันนี้มาอยู่กับธีมอะไรครับธีม Toy Story นะครับ
Story
สวัสดี นี่ใครครับ วูดดี้เหรอครับ
เบรสกับบูดี้
ว้าว แล้วคนนี้ใครครับ
บัสไลเยีย
ว้าว วันนี้เราจะมาแข่งเกม Toystory กันนะครับ ซึ่งเราได้หอบของเล่นชิ้นนี้มาจากไหนครับ
ญี่ปุ่
ญี่ปุ่
โอ้
น
น
หอบข้ามน้ำข้ามทะเลจนน้ำหนักกระเป๋ามาม้าล้นทะลักมากเลยนะครับ แล้วเราก็คิดถึงญี่ปุ่นมากเลย ยังไม่ได้ออกนอกประเทศเลย โอเค วันนี้เราจะแข่งเกม ซึ่งถ้าใครแพ้เราจะได้ทำอะไรครับ
กินพริกศรีราชา
ว้าว ไหนดูครับพริกขวดพริกอยู่ไหนครับ
นั่นไง ตื้อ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 
ถ้าใครแพ้จะได้กินอะไรนะครับ ซอสพริกนะครับ
ซอสพริก
โอเค
กินช้อนหนึ่งนะ
ใช่ครับ อีกช้อนหนึ่งครับ
โอ้
โอเค พร้อมหรือยังครับ
พร้อมแล้วครับ
พร้อมแล้วครับเอานี่เก็บก่อน
สู่อะไรครับ
สู่อันเวิ้งว้างอันไกล
อัน พร้อ
ว้าว
ม
โอเคครับ พี่วูดดี้พูดได้ไหมตัวนี้ครับ ไหนครับ โชว์หน่อยครับ
เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยไหมครับ
เริ่มกันเลยไหมครับ พร้อมไหมครับ
เริ่มกันเลยครับ
โอเคครับ เดี๋ยวครับ ให้พี่วูดดี้พูดก่อนครับ
Toy Story
เอา อ่าโอเค พร้อมเล่นเกมแล้วใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ใช่ครับ
เป่ายิงฉุบกันเลยครับ
เจ้ายิง
ยางยาวๆปากกระเป๋ายิงฉุบ
เปล่ายิงฉุบ
เฮ้ยน้องเกดได้ก่อนนะครับ เริ่มก่อนนะครับ One two three วู้ว้าวตัวที่หนึ่งครับ โอเคครับ
ต่อไปตาเฮียกร เอ้า
ต่อไปตาน้องเกรซ ได้ไหม
เฮ้ย
เฮ้ย
ไม่ได้สิเก
อ่าเอาใหม่เอาใหม่ให้
เกก็ได้อ่ะ
ให้คนละครั้งนะคะ โอเค
สองตัวแล้ว
สองตัวแล้ว
ใครได้สามตัวก่อน
ไม่เป็นไรครับใจเย็นๆเชียร์เฮียกรหน่อยครับวูดดี้วูดดี้เชียร์เฮียกรหน่อยเอ้า
เอ้า อะไรอ่ะ
มือไม่แม่นเลย มือไม่แม่นเลยอ่ะ
ไม่ต้องสาม
ก็ไปเรื่อยๆจนกว่าจะหมดแล้วครับ
แต่เจ๊
เออเฮียเกได้ไหมรอบนี้ เฮียเกตแม่นกว่าเฮียกรนั่นเนี่ย ว้า เห็นแทน เฮียกรได้หรือเปล่ากรได้หรือเปล่า ครับผม
เฮ้ยอยากขี้ก็
มีการใครใคร เขย่าด้วยสูงกันก็ ทำไมไม่แม่นเลยอ่ะพี่ น้องเกดจะได้เท่าไหร่ครับโอ้ บัสไลเอียร์ คะแนนนำวูดดี้เลย ว้าวไม่ได้ เฮ้ยไม่ได้
ไม่ได้กรรมการกรรมการ
โอเคไหนอันนี้ฟาวนี้ให้หมามา อันนี้เก็บอันนี้เก็บ อ่าเอาใหม่เอาใหม่โอเค
เขย่าแล้ว
อ่า
ได้แน่นอน
ว้าว
ไม่ได้สักตัวเลย
เออเฮียกรยังไม่ได้สักตัวเลยนะเนี่ยเฮียเกได้สองตัวแล้วเนี่ย ตึ๊บ โอ้โห อีกสี่ตัวสุดท้ายนี่มันยากขนาดนี้ฮะ ได้ไหมเนี่ยได้ไหมเนี่ย เล็งก่อนนะครับเล็งเป้า โอ้ ไม่ได้ ไม่ค่อยได้ซ้อมนะเนี่ยใช่ไหม อืมตาน้องเกียร์นะครับ เขย่าเขย่านึกว่าเสียงเซียมซี ปัดโท
กดเลยได้แล้ว
ตรงยัง วิ่ง ลงไหมเนี่ยลงไหมว้าวโอเคได้สี่แล้วเอาสามตัวเดี๋ยวต่อไปเฮียกร
มันเสมอกันแล้วอ่ะ
ก็ไม่แน่ถ้าเฮียกรได้สามตัวนี้โดยที่โดเกตไม่ได้ก็จะเท่ากัน
เอ้
เออ
ยเอ้ยเอ้ย
อุ๊ยโอ้ป้าป้าจิบป้าป้า
ได้กินซอสพริกแน่นอน
ไม่ได้ครับเออใครจะได้กินซอสพริกเนี่ย
แต่เจ๊กินสบายสบาย แต่เจ๊กินสบายสบาย
หมดแรงข้าวต้มแล้วเหรอครับ
แสดงว่าตัวนี้มันได้รอดไปนะครับ
โอ้โห เกมนี้ คิดว่าใช้เวลาเล่นแป๊บเดียวก็ใช้นานอยู่นะครับเนี่ย
เอ้ยเอ้ยเอ้ย โอ้
โอ้ย เดี๋ยวก่อนตั้งใจหน่อย
ถ้า เฮ้ยอย่าขี้โกงนะ ห้ามขี้โกงนะครับ
ครับผม
สวย เฮ้ยไอ้
เอายังไม่ได้จับ
เออ
โอ
โอ้
้
เบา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 ครับ
เขย่าให้เราไม่ต้องเขย่าอีก โอ้ย
ต้องมีสวดมนต์ด้วยหรือเปล่าในรอบหน้าเนี่ย
โอ้ย
เอาเฮีย
โอ้ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเฮียยังไม่ได้สัก
ยังกอแน่เลยอ่ะ เยอะมันลื่นเหรอทำไมมันไม่ได้เลยรอบหลังๆเนี่ยดูสิมันเป็นอะไรมันไม่อยากออกมาเหรอครับ ไม่ได้
มาแล้ว เฮ้ย เฮียกรได้หนึ่งตัวแล้วครับไหนครับ
แล้วถ้าเสมอกันล่ะครับ
เสมอกันก็กินพร้อมกันครับ
เสมอแน่
เฮ้ย เออเจ๋งเป้งไปเลย
เฮ้ยตัวนี้ตั้งเฮีย
อ้าวเฮียเกสสี่ตัวแล้วครับ
โอเคครับรู้แล้วครับ
โอเคครับเกมจบแล้วใคร
เออ
เอาเฮีย
ชนะครับอ่ะให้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 เฮียอีกทีหนึ่ง
เฮีย อ่าก็เฮียกรได้กินนะครับ
เกได้เท่าไหร่เดี๋ยวครับนับก่อนเฮียเกได้กี่ตัวครับ
สี่ครับ
เฮียกรล่ะครับ
สอง
ใครเป็นฝ่ายชนะครับ
เย้
โอเคนะครับเราจะลงโทษเฮียกรนะครับผู้แพ้ครับทำไงครับกินซอสพริกนะครับ กินเลยครับ หนึ่งสอง กลืนลงไปเลยครับ
เอาเข้าไปเฮ้ยเฮ้ยเผ็ดแล้ว
ไม่แพ้รีบกลืนครับเร็วๆเข้าไปครับ
กินเข้าไปแล้วครับ
กินเข้าไปให้หมดเลยครับ
กินเข้าไปเดี๋ยวเดี๋ยวนะคะเดี๋ยว
เอ้ยเอ้ย เอา
ไอ้ผู้ช่วยเหรอครับเอาผู้ช่วย โอ้มีผู้ช่วยครับไบไลเอียช่วยกับวูดดี้นะครับนี่น้ำเปล่าครับน้ำเปล่าวางให้แล้วนะครับ อร่อยไหมเฮียเกตอร่อยครับโอเคครับ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ผมด้วยนะคะ แล้วคลิปหน้าพวกผมจะไปทำอะไรอีก อย่าลืมติดตามชมกันเลยนะคะ
สู่อันใจพอ สู่อันหวังหวังอันใจ
ขอบคุณที่ติดตามชม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้พวกเราด้วยนะคะ